ทีนี้มาดูระบบราศีล่างบ้างนะครับให้สังเกตมาเมียไว้หมายเลข2เนี่ย หัวข้อหมายเลข2มาเมียเนี่ยอยู่ในไตทิศไฟภาคีไตทิศไฟหมายถึงจะมีมาเสงมาเมียมาแมอยู่ให้สังเกตง่ายๆว่าถ้ามาเมียอยู่สมาชิกไหนสมาชิกนั้นนะครับให้สังเกตว่าจะมีพลังงานเยอะนะใครที่ไม่ชอบธาตุไฟเนี่ยเอาง่ายๆเลยในเดือน เฉพาะตัวล่างนะ ในเดือน มิถุนายนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของไฟที่มีความรุนแรง เพราะว่ามะเมียเนี่ย เป็นเดือนของไฟด้วยเป็นฤดูไฟด้วย แล้วมะเมียเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถ้าเราเปรียบเป็นนาฬิกามะเมียอยู่ตรงเลข6จำได้ไหม12เป็นชวดมะเมียเป็น6ใครที่เรียนดวงอาจารย์จะเปรียบนักษัตรเป็นเลข12ตัว เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเลข6เนี่ยถ้าเปรียบเป็นทิศแล้วก็จะเป็น180องศาเป็นทิศที่มันอยู่ตรงกลางของธาตุไฟ มันจะมีความรุนแรงของธาตุไฟเขาเรียกว่าเป็นกลางฤดูร้อนที่มีความไฟที่มีความรุนแรงมากนะครับ ในเดือนเขาเรียกว่ามิถุนายนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นฤดูกาลของไฟ นะแล้วมาเมียก็เป็นสมาชิกไฟด้วย มีความรุนแรงเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยว่า ธาตุไฟเนี่ยในเดือนนี้นะครับใครไม่ชอบก็เหนื่อย ให้สังเกตว่ามะเมียทำงานแบบไหนด้วยเนาะ แล้วธาตุไฟเนี่ยถ้าเกิดเป็นธาตุให้โทษเราเนี่ยแสดงว่า ในเดือนช่วงนี้ฤดูร้อนมีความรุนแรงร้อนๆนะครับ เราไม่ชอบธาตุไฟด้วยธาตุไฟเป็นธาตุให้โทษด้วยแล้วมะเมียก็เป็นสมาชิกไฟด้วยก็แสดงว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราจะเหนื่อยมากหน่อยเนาะเพราะว่ามีความเผาไหม้รุนแรงต่อไป เห็นไหมเห็นมะเมียไหมไตภาคีไฟอีกขานมะเมียจอรวมกันก็เป็นไฟอีก เพราะฉะนั้นมะเมียไม่เคยทำงานเป็นนักษัตรอื่นไม่เคยทำงานกลุ่มอื่นเลยนะนอกจากไฟอย่างเดียว มะเมียถือมีความรุนแรง มากๆมะเมียจะเป็นตัวแทนแห่งไฟที่มีความรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบธาตุไฟ ในเดือนนี้ เหนื่อยหน่อย นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทายได้เลยว่า ใครที่ไม่ชอบไม้และไฟ ในเดือนมิถุนายน ฟันธงเลยเหนื่อยเหนื่อยโคตร นะครับไม้ไฟก็ต้องย้อนกลับไปอ่านไม้ไฟทำงานอะไรไปในดวงทำงานอะไร กับดวงเราแบบไหนใครชอบธาตุไฟบอกแล้วไงในเดือนมิถุนายนใครชอบธาตุไฟเฮงยิ่งมาเมียกับมาแม่มารวมกับมาแม่ในดวงแล้วก็เป็นครึ่งนะครับ หรือเรามีจออยู่ในดวงมาเมียมา ก็เป็นครึ่งเรามีขานอยู่ในดวงมาเมียมาก็เป็นครึ่ง เป็นครึ่งไตภาคีหรือครึ่งไตทิศอ่ะ มาเสียงมาเมียมาแม่ กับขานมะเมียจอเรามีอะไรอยู่ในดวงล่ะโดยใช้มะเมียเป็นส่วนผสม ย้อนกลับไปถามว่าชอบธาตุไฟไหมชอบธาตุไฟการครึ่งภาคีก็มีพลังงานไฟครึ่งหนึ่ง จาก 100% ก็ได้ 50% ลองดูว่าเราชอบไหมถ้าชอบก็ดี ไม่ชอบก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนายนถ้าพูดแบบโดยรวมธาตุไม้กับธาตุไฟถ้าเป็นธาตุในโทษของใคร เดือนนี้เหนื่อย แต่ถ้าเป็นธาตุให้คุณเดือนนี้เฮง ง่ายๆตรงตัวนะครับ นะ ให้สังเกตมาเมียมาเป็นไฟเต็มร้อยเลยนะไฟโชติช่วงเลยนะครับ ต่อไปมาเมียภาคีกับอะไรล่ะจำได้ไหมที่อาจารย์พูดการภาคีจะเกิดการแปรธาตุทุกครั้งแต่ถ้าไม่ภาคีกันจะไม่มีการแปรธาตุขึ้นคำว่าภาคีเมื่อไหร่ เราต้องดูผลลัพธ์ว่าแปรธาตุคืออะไรเพราะฉะนั้นดูหัวข้อมาเมียหมายเลข7ข้อ7เห็นไหมมาเมียภาคีคู่กับมาแม่แปรธาตุเป็นไฟเห็นไหม เพราะฉะนั้น ใครมีมาแม่อยู่ในดวง ถ้าเดือนนี้ มิถุนายนเนี่ยมานะครับปกติเราไม่มีมาเมีย เราไม่มีมาเมียอยู่ในดวงแต่พอมิถุนายนมาเราจะมีมาเมียอยู่1เดือน เพราะมาเมีย กับมาแม่มันจะวิ่งเข้ามาหากัน โดยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณแรงดึงดูด ห้ามก็ไม่ฟัง มันวิ่งเข้ามาเลยมาเมียกับมาแม่มาเจอกันแล้วรวมกันเป็นไฟ คำถามคือไอ้คำว่ารวมกันเป็นไฟเนี่ยเราชอบไหม ถ้าชอบแสดงว่าเดือนมิถุนายนเฮง สมมติเรามีมาแม่อยู่ แล้วมาเมียมา ไล่มันก็ไม่ไปมันจะเข้ามาเองมันจะมาร่วมมือกันเอง นะแล้วก็แปรธาตุเป็นธาตุไฟ ไฟชอบไหมถ้าไฟไม่ชอบแสดงว่าเหนื่อยเหนื่อยเรื่องอะไรก็ต้องย้อนกลับคุณเป็นคนดิถีธาตุอะไร บางคนก็เหนื่อยเพราะเรื่องของการหาเงิน เหนื่อยเรื่องระบบพิฆาตเหนื่อยเรื่องก่อเกิดเหนื่อยเรื่องถ่ายเท เหนื่อยเรื่องคู่ธาตุเหนื่อยเรื่องอะไรต้องย้อนกลับว่าคุณเป็นคนดิถีธาตุอะไร นะถ้ามีมาแม่อยู่ในดวงเดือนนี้มาเมียมาจะเป็นการภาคีกันแล้วแปรธาตุเป็นธาตุไฟ ไฟเราชอบไหม อันนี้ไม่ยากเนาะ จำไว้ว่าการภาคีกัน อย่าเพิ่งทาย ให้ทายด้วยว่าแปรธาตุเป็นอะไร แปรธาตุเป็นอะไรนี่คือคำตอบ นะครับนี่คือคำตอบเพราะฉะนั้น ใครมีมาแม่อยู่ในดวงแล้วการภาคีแบบนี้ก็จะเกิดขึ้น แต่ย้อนกลับถ้าไม่มีมาแม่มีขานได้ไหม มีขานก็ครึ่งภาคีไฟเหมือนกัน เห็นไหมสมมุติเรามีขานอยู่แต่มาเมียมาก็กลายเป็นครึ่งหนึ่ง หรือเรามีจออยู่ มะเมียมาก็ครึ่งหนึ่งถามว่าไฟชอบไหมล่ะถ้าไฟชอบก็ดีไฟไม่ชอบแสดงว่าการร่วมมือกันครั้งนี้มีปัญหา หรือมีมะเสงอยู่ในดวง มะเมียมาก็ครึ่งไตทิศไฟก็ส่งผล มีมะแมอยู่ในดวงมะเมียมาก็ครึ่งไตทิศไฟก็ส่งผลคำถามคือชอบไฟหรือไม่ชอบไฟคือดีไม่ชอบคือเหนื่อย แค่นี้เอง นะครับไป ภาคีไปแล้วนะ ชงล่ะ